ให้กำลังใจสมจิตรจงจอหอ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ทุกท่านรู้จักกันดีค่ะ โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานแล้วนะคะสำหรับสมจิตรจงจอหอ หลายคนคงยิ้มไปกับมุกของเจ้าตัวค่ะ ล่าสุดนี้ขอควงภรรยาศศิธรและลูกๆอย่างน้องกำปั้นและน้องจันเจ้ามาเปิดใจครั้งแรกผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ พี่สมจิตเนี่ยเพิ่งจะรู้อาการป่วยของภรรยา ถูกครับต้องให้เขาเล่า เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นความผิดปกติของร่างกายเขาเอง คือพี่อุ๋มเล่าให้ฟังว่าเป็นโรคที่ภูมิแพ้ไปทำลายภูมิตัวเอง ครั้งแรกที่เกิดขึ้นคือมีก้อนตรงคอ ของเราเนี่ยมันก็รู้สึกใหญ่ขึ้น เราก็ไปหาคุณหมอให้คุณหมอ ตรวจจะเป็นมะเร็งก็เลยเจาะน้ำตรงก้อนคอไปตรวจหามะเร็งก็ไม่พบ คุณหมอก็หาใหม่อีก พอหาไม่พบใจชื้นขึ้นมาหน่อยจริงหรือไม่ก็ใจชื้นขึ้นมาเยอะเลยนะคะ คุณหมอก็เจาะเลือดไปตรวจอีก แล้วมันไม่หายเราก็แบบเป็นก้อนไปปวดตามข้อ มีผื่นคันตามตัว ปวดข้อจนกระทั่งแขนขาไม่มีแรง ไม่เจ็บเลยนะ คือมันโตขึ้นมาเรื่อยๆ แต่มาเจ็บตามแขนตามขา เหมือนโดนทิ่มแทง เราอยู่ตลอดเลย จนเราหยิบจับของไม่ได้ แขนเนี่ยไม่มีเรี่ยวมีแรง เราก็ถามตัวเองว่าเป็นอะไร คือตอนนั้นมีผลข้างเคียงไหม พี่สมจิตบอกว่า คือก็อยู่ครับ อยู่บ้านตลอดเลยนะ เขาป่วยก็ยังคงอำเขาเล่นแหละ คางเขาทูม สวยขายยังไงขายไหม เขาก็บอกว่าไม่ขายเก็บไว้กินเอง อำไปอำมาก็เลยพาไปหาหมอตีสามลุกขึ้นมาปวดแบบคน มาบิดกระดูกเรา เราก็นึกไม่ออกว่าความเจ็บปวดเขาขนาดไหนนะ แต่รู้ว่าถ้าผู้หญิงคนนี้เนี่ยพูดถึงความเจ็บปวด นั่นแสดงว่ามันหนักมาก ต้องลุกขึ้นมาเอายาหม่องมานวดด้วย คุยกันปลอบกันไปเรื่อยๆ ตอนตอนตีสาม ยันเช้าก็ไม่หยุดปวด คือนอนร้องไห้เลย พี่เป็นมากี่ปีแล้วครับ ทางด้านของภรรยาสมจิตบอกว่าจริงๆเนี่ยตั้งแต่เมษายนนะ เพิ่งไม่กี่เดือน แต่รักษาจริงจังก็ สามถึงสี่ เดือนนี้ เห็นว่าจุดสังเกตอีกอย่างคือน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นผิดปกติ หนึ่งเดือนขึ้นมา สิบ กิโลเลยใช่ไหม ทางด้านของภรรยาสมจิตก็บอกว่าใช่ค่ะ แล้วสมจิตพูดต่อว่า คือขึ้นมาแบบตัวบวม ขานี้ก็บวมเลย บวมไปทั้งตัว ทั้งหน้าเรา ตัวเรา ขาเราบวมไปหมด สาเหตุหลักๆเกิดจากอะไร ทางด้านของอุ๋มบอกว่าคุณหมอบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันหาสาเหตุไม่ได้นะ หนึ่งมันอาจจะเกิดจากกรรมพันธุ์ค่ะ แต่ทางบ้านหนูก็ไม่มีใครเป็น การกินเกี่ยวไหม คุณหมอบอกว่าอาจจะเป็นไปได้ อาจจะมีส่วนพอมีการตรวจโรคพุ่มพวงแล้ว มีเจอโรคแทรกซ้อนไปอีก ตอนนั้นเนี่ยตรวจเจออะไรบ้าง คือคุณหมอกลัวว่าจะเป็น เอส แอล อี ลงที่ไตค่ะ เพราะว่าเราบวมเยอะ บวมผิดปกติ คุณหมอก็เลยตัดชิ้นเนื้อไตไปตรวจ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยลงไตหรือเปล่า เพราะว่าเจาะเลือดลังเล คือผมเนี่ยมันผลมันไม่ลง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณหมอเลยอยากจะเอาชิ้นเนื้อไตเราไปตรวจ เจาะไตไปตรวจสองชิ้น ผลออกมาก็ยังไม่ลงไตก็โชคดีไป รู้สึกยังไงก็กลัวเหมือนกันนะคะ กลัวว่าผลมันจะลงไต เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราบวมมาก ยังไงนะคะ ทางทีมงานเองก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับภรรยาของคุณสมจิตด้วยค่ะ